ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง ให้ความอลังการทางจิตอย่างมากเลย ศรัทธาปฏิทิตาสาธุ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ทุกๆอย่าง เริ่มต้นด้วยศรัทธาทั้งสิ้นเลย ถ้าหากไม่มีศรัทธาทำไม่ได้ ไม่มีศรัทธาไม่สามารถยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ ต้องมีศรัทธา ต้องมีความจริงใจ โครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดก็เช่นเดียวกัน เริ่มจาก ความดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อโรคโควิด -19 เกิดขึ้น จากจังหวัดสมุทรสาครแพร่มาเรื่อยเลย จนกระทั่งถึงในกรุงเทพมหานคร และก็รอบๆเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ปรารภว่าเกรงว่าโรคภัยไข้เจ็บ จะมาแพร่ระบาดภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นเรื่องยุ่งยากที่สุด อย่าขนั้นเลย ขอความกรุณา พระคุณเจ้าผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสทุกรูป ฉันอาหาร ภายในวัด เจ้าหน้าที่รับภาระ เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารถวาย โดยตลอด ด้วยความเคารพ ด้วยความเทิดทูน ด้วยความศรัทธา ในเจ้าพระคุณสมเด็จและในอานิสงส์ของทานดังกล่าว ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ซึ่งในวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 การประกอบภัตตาหารถวายแก่พระภิกษุสามเณรครบ 3 เดือนพอดี ในวันนี้นั้น ได้รับความกรุณาจากอาเจกสมจีน คุณสมจีนตึกดี คนเก่าแก่ของวัดไตรมิตรวิทยารามรู้ อาเจกสมจีนอยู่กับผูกพันกับวัดไตรมิตรวิทยารามมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2480 กว่าเป็นต้นมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อาเจกสมจีนอายุ 90 ปีแล้ว ท่านทั้งหลายคงจำได้ ผู้ชายคนหนึ่ง ตัดผมสั้น เป็นประจำอย่างนี้ตลอดเลย ใส่กางเกงสแลต กางเกงสีลายสแลตเนี่ยสีเทาบ้าง สีกากีบ้าง เสื้อโปโลสีขาว เป็นอัตลักษณ์ประจำของอาเจกเลย เป็นอย่างนี้ ทุกวันต้องทำอย่างนี้ มาที่วัดไตรมิตรวิทยารามทุกวัน มีความสุข ระลึกถึงความหลัง ระลึกถึงท่านอาจารย์พระมหาพยุงถาวรธรรมโม ระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ผูกพัน อาเจกท่านนี้ปล่อยปลาปีละแสนตัว ปีละแสนตัวที่แม่น้ำกกบ้างแม่น้ำแม่สายบ้างจังหวัดเชียงราย บ้านเดิมของท่าน เป็นคนกตัญญูกตเวทีโดยตลอดมา อาเจกอายุ90 ปีแล้ว รักผูกพันในหลวงพ่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหลวงพ่อทองคำ และผูกพันกับวัดไตรมิตรวิทยารามทั้งพระเถรานุเถระ วันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพดังกล่าว วันนี้มีกะเพราไข่ดาว วันนี้ มีแกงจืด วันนี้ มีอาหารพอสมควร เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปไม่มากไม่น้อย อาหารทุกอย่าง หากทำด้วยความ ศรัทธาอยากได้บุญ จะมีรสชาติอร่อยเป็นที่สุดเลย ขออานุภาพบุญ ที่คุณสมจีนตึกดี และบรรดาลูกๆตั้งใจทำดังกล่าว จงเป็นปฏิพรย้อนให้อาเจกสมจีน ผู้ชายที่อยู่ในบุญตลอดเลย อายุไขยืนยาว สุขภาพร่างกายดีอย่างนี้ และเป็นที่เคารพเทิดทูน ของบรรดาบุตรธิดาและหลาน สัพพโลกวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะ ขออาเจกสมจีน ไม่มีโรคมีภัยติดตัว ท่านไม่มีโรคมีภัยติดตัวเลย ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สัพพสันตาปวัตติโต ขอให้อาเจกสมจีนอารมณ์ดี มีเมตตา เพราะว่าอาเจกมีอัตลักษณ์ ไม่เคยโกรธใครเลย ไม่เคยเกลียดใครในชีวิต สัพพเวรมติกันโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโตไม่มีเวรมีภัยกับใครเลย อาเจกเป็นคนเมตตาและเอื้ออาทรตลอด รักทุกคน นิพพุตโตจตุวังภวะขอให้อาเจก เข้าถึงธรรมในชาตินี้ ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ดังที่อาเจกปรารถนา ปฏิบัติธรรมโดยตลอด เงินทองไหลมานะชาลีตี